เจ้าคือนานมาแท้
โอ้ย บ่สิตั๋วคนได้
โอ้ ข่อย
จักสิส่งผู้ใดมานำแน่
ข่อยท่าจนข่อยอยากหลับแล้ว
บ่เห็นเจ้าของข่อย ข่อยก็มานอนถ่าเจ้าอยู่นี่
มานอนถ่าทุกคืนติ
เออ ได้ข่าวว่าสิมา
โอ้ ขนของมานอนถ่าอยู่นี่เลย
เออ พุ้นน่ะกระเป๋าหลุย ซื้อไว้ให้ไปเอาทำไม
ของเจ้าอีหลีติ
มานอนถ่าเจ้านะ
เจ้า เจ้า
บ่คันปานไหนดอก ไปเอาโลด ผ้าห่มก็อยู่ในหั่น
มีมุ้งบ่
มี แต่ว่าก็บ่ได้กาง ยุงบ่กล้ากัด มันเข้ม ฮอดแต่โดนแล้ว
โอ้ ฮอดแต่โดนแล้วสิหลับ
ครับ
เห็นผู้บ่าวกายมาอยู่ สิไปนำเขา
ว้าย
มันบ่เห็นมาจักเทื่อ
มันสร้างเว้าแท้
อ้าว บ่เห็นมาจักเทื่อเนาะ
นอนบ่
นอน
ไป พาไปนอน
นอนไส
เก่า
โอ้ย ให้พักก่อนนี้ เมื่อย
เออ เจ้าก็นอนไป ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
บ่ บ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นน่ะ
ให้พักผ่อนแน่เถาะ
แลง
แลงก่อน
แลงอีหัวโปกก็ไปนำเท่านั้นแหล้ว
เอา เจ้าก็ใส่สูทเจ้าตัว
ฮะ
เจ้าก็ใส่สูทเจ้าตัว วางยานอนหลับอยู่
วางนั่นแหละ มันคือเจ้าของที่แตกเทื่อนึงแล้ว
วางอยู่ไหน วางอยู่ไหนให้ถูกเจ้าของ
มันลักเปลี่ยนแก้ว
ไม่จังได๋ให้เขาเปลี่ยน
บ่าย 3 ก็บ่ฮู้เมียบัดนี้ มาก็บ่บอกเว้ย
อ้าว ก็บอกแล้วเด้ บอกเมื่อวานนี้แล้ว
บอกล่วงหน้าสักสองสามมื้อ จั่งสิได้วางแผนไกลๆ ไว้
โอ้ย เมื่อคืนนี้ก็คือบ่วางแผน คือมานอนอยู่หยังอยู่นี่
นอนหลับอยู่ เพื่อนฮอด
มานอนอยู่นี่แล้วบอกแล้วฝนมาจังได๋
บอกว่าสิไปดักหนู
ได้บ่ล่ะหนูน่ะ
พันมาสั่น
ได้บ่ล่ะหนูน่ะ
ได้
ได้จักตัว
หนูสองขา หนูหัวโปก ไปไปไป
นะ แลงก่อนเด้อ พักผ่อนก่อนเด้อ
ยังไง ท่านได้กินข้าว
บ่
นี่ครับนี่
เรื่องนี่ล่ะ
ไป
บ่มีเงินแล้ว
หาปลามาไว้ถ่า ต้มปลากินแซ่บๆ กินแล้วก็จะกินนิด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  เสร็จอีกหัวโปก
เอาไว้ข้างหลัง โอ้ย โอ้ยไปเลยเนาะ
นวดให้ดอก ไปพุ่นซะเป็นหยังบ่ต้องเข้าบ้าน
ไปไสล่ะบัดนี้
นอนอยู่หม้องเก่าพุ่นสินวดให้ดอก
โอ้ย เอาไปก็ไปซั่นน่ะไป
เออจั่งซี้แหน่แม่สมคิดฮอดได้ไหมมันจึงติลิติลิติลิติน